สองเฒ่าหากินในมื้อนี้สิได้บ่นะหาแนวอยากแนวกินก่อนพี่น้องแดดร้อนๆโดดน้ำเล่นก่อนแล้วว่าเด้อเอิดเอิดปลา <laughs> เอาดอกบัวขึ้นมาไว้แกงนำเด้อเฒ่าโอ้น่ะเอ้ยพี่น้องบัวก็กำลังเป็นดอกจ้าช่วงว่างหันเบิดงวดเบิดรอบของดอกเขารอบนี้กำลังขึ้นใหม่แล้วจ้ามีปลาแล้วก็มีสายบัวสะเลาครบนะคะพอได้อยากได้กินอยู่จ้ามื้อนี้หาปลาเด้อจ้ามื้อนี้ได้บัวแล้วสิได้ปลาบ่ <laughs> ได้ปะเฒ่า <laughs> โอ้สองตัวสามตัวโอ้ได้กินอยู่จ้าซ้ำนี่ก็พอแล้วสองตายายแกงสายบัวปลาเออโอ้เอาละซ้ำนี่ละกินหลายตึกกินวันละเล็กละน้อยค่อยๆกินไปมื้อนี้โอ้ยดินปังแรงปังแรงเนาะพี่น้องหว่านแหบ่แตกก็ได้อยู่เด้อจ้า <laughs> เอาบาทเดียวจ้าบ่หว่านหลายบาทดอกหว่านเที่ยเดียวพอได้กินก็เอาจ้า
จ้า ได้สามตัวหว่านเทียเดียวได้สามตัวส่ำนี้ก็พอกินแล้วจ้าหนึ่งแซ่บๆบ่เท่าอื้อแกงสายบัวดีกว่าอื้อแซ่บๆจ้า
เตาปิดแล้วจ้าอีกห้าหกวันค่อยเปิดรูปทุกวันทุกวันมาเบิ่งรูปทรงเตาอีพ่อใหญ่เนี่ย <laughs> ตึกแหเอาปลาสิไปเฮ็ดกินมาเบิ่งรูป
เตาลูบไปลูบมาบานเบอะออกว่ามันเห็ดเพียงพี่น้อง <laughs> รูปทรงสร้างหัวมันเนาะจ้ารูปทรงแต่ว่าทานคุณภาพดีก็พอ <laughs> เอ๊ะอีกห้าหกวันจะเปิดได้เด้อจ้ะปิดหลายมื้อแล้วสี่ห้ามื้อแล้ว